สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมอาลัวนะคะ ด้วยพิมพ์กดคุกกี้ตัวอักษรกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีแบบนี้ มีพิมพ์กดคุกกี้ที่เป็นตัวอักษรนะคะ แล้วก็พิมพ์ตัดคุกกี้รูปหัวใจค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะนวดแป้งนะคะ ให้เนื้อเนียนก่อน จากนั้นเราก็แบ่งแล้วก็ปั้นแป้งนะคะ ตะเกียบนะคะ เราจะใช้เพื่อกำหนดความสูงของตัวขนมอาลัวค่ะ หากท่านใดต้องการสูงกว่าตะเกียบก็ใช้อุปกรณ์อันอื่นได้นะคะ เนี่ยค่ะ แอมจะใช้ตัวที่ปาดเค้กอะนะคะ กดลงไป ก็จะติดตรงความสูงของตะเกียบพอดีนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ขนาดความหนาของชิ้นขนม เท่ากับความสูงของตะเกียบแนวนอนนะคะ จากนั้นก็ใช้พิมพ์ตัดคุกกี้รูปหัวใจค่ะ กดลงไป แบบนี้นะคะ จากนั้นก็แกะแป้งรอบๆออกค่ะ ใช้ไม้ฟองดองหรืออุปกรณ์อะไรก็ได้นะคะ ดันเพื่อให้แป้งออกมานะคะ ออกมาจากตัวพิมพ์ตัดคุกกี้ จากนั้นก็พลิกกลับด้านค่ะ เราก็จะเห็นเนื้ออาลัวที่เนียนๆแบบนี้นะคะ ความหนาก็จะประมาณนี้นะคะ ความหนานี่แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ เราอยากได้หนามากกว่านี้ก็หาความสูงด้วยอุปกรณ์อันอื่นมาได้นะคะ จากนั้นก็เลือกตัวอักษรนะคะ ที่เราจะใช้ แล้วเราก็เล็งดีๆนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวอักษรเบี้ยวนะคะ แล้วก็กดลงไปแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราจะไปลงสีที่ตัวอักษรหรือไม่ลงสีก็ได้นะคะ ก็จะอบแบบนี้ ก็สามารถทำแบบเดิมไปเรื่อยๆนะคะ เลือกเอ่อตัวอักษรที่เราต้องการนะคะ อยากใช้ตัวอักษรตัวใดก็สามารถมาทำแบบนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ทำตามกัน ขอให้สนุกกับการทำขนมอาลัวนะคะ สวัสดีค่ะ